เอ่อไม่ใช่บุฟเฟ่นะอ๋อในเพิ่ม
จะให้ไก่ชี้ไหม ฮะ
บุฟเฟ่ค่ะ
พิเศษโอโอบุฟเฟ่ค่ะ
ยาย
ค่ะเอาลองใส่เครื่อง
อืม ใส่เครื่องนะฮะ
ตอกไข่เลยใส่ใส่ไก่ด้วย
เอ่อพี่พี่ นี่คือเป็นพี่ประจบพี่จบนะเขาไม่ค่อย
พี่ส้มพี่ส้มพี่ส้ม
พี่ส้มขอโทษทีพี่ส้มเขาไม่ชอบไข่นะเขาไม่ชอบหัวหอม
ชอบแต่ไม่มีไข่เขาไม่มีไข่กิน
ใส่ไก่ด้วยนะ
เดี๋ยว ก็สนุกเฮฮากันไปนะครับกับพี่ส้มเรานะฮะเนี่ยสามารถที่จะสั่ง
ถนนคนเดิน
เฮ้
ซื้อ
ของเรานะคะ
เอาพูดหน่อยเลยพี่นุช
ต่อให้อะไร
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ถนนคนเดินถนนโชคสมานค่ะ
ต่อให้ก็เรื่องเปล็ด
มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ สนับสนุน
มีเฉพาะวันไหนครับนี่
มีเฉพาะวัน
ใจ เออวันเสาร์
อย่างเดียว
วันเสาร์อย่างเดียวนะฮะ
ค่ะ แต่วันอื่นมีทุกวัน
ได้
อะไรแม่ใส่อะไรมา
นี่
ยาแม่ใส่ยาเสน่ห์ให้เขาแล้ว
อะไรอ่ะ
คุณแม่ใส่ยาเสน่ห์ให้เขาแล้วทำให้เขา
อ่า
เสน่ห์แรง
นี่ครับมีครบนะฮะโอเคสิบ
เอาอะไรคะคุณ
มีไก่
บาทอยู่กินนะ
ขนมเอาเลยค่ะถุงสิบบาท
มีมีครบทุกเรื่องเลย
สิบสองบาทค่ะ
โจ๊กโจ๊กก็มา
สิบห้าบาทมีไข่สิบห้าบาทเอาแต่ลูก
อร่อยอร่อยนะลูกนะ
แล้วก็จะมีมะม่วงลอยแก้วม่วงมะม่วงลอยแก้วนะ เอฟ ซี นี่อร่อยนะเจ้านี้ นี่ฮะพิถีพิถันนะฮะ
ใส่ถ้วยหรือว่าใส่ถุงคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ใจไหม
มาที่ตุ้งของน้องอะไรจ๊ะ ใส่ถุงเหรอจ๊ะ ใส่ถุงใส่ถุงไหมคะ
อยู่ไกลไหมลูก
นี่หิวก็มาแวะได้นะครับที่ถนนคนเดินโชคสมานห้านะ
จ้า
สถานีสองของเรานะชุมชนเข้มแข็งเอาสโลแกนชุมชนชุมชนเข้มแข็งแล้วอะไรต่อ มีไหม
ครับครับ
ช่วยต่อให้หน่อยเร็ว <laughs> ยั่งยืน นี่ นี่ ก็จะมีสินค้าเยอะแยะเลยนะฮะสำหรับคนที่ต้องการหาแมสก็ยังมีอยู่นะกับเจ้านี้เลยฮะแม่
จ้า
อะไรนะแม่อะไรนะ ตัวแม่มาจริงมานะกำลังเกาอยู่นะไม่รู้เกาอะไรนะเกาถึงข้างล่างเลยนะ
ไหม
มะบังรอนนะ เอฟ ซี
มาลอลลี่นะ
มะรอนนี่นะ
ถุงเช้าคู่ละสิบบาท
อ่ะ
ถุงเท้าคู่ละสิบบาทบางประกาศไปเลยจ้า
ครับ นี่สิบบาทนะมีแบบไหนก็มีหลายแบบนะไปโรงเรียนเป็นแบบ
ใช่ มีหลายแบบเลยแฟชั่นแฟชั่นนะ
ถุง สั้นยาวนะครับ มีแฟชั่นต่าง
ถุงเท้าสิบบาททุกแบบเลยจ้าดูก่อนได้นะคะ
ๆนี่นะแบบแฟชั่นแบบเด็กๆก็มีเยอะแยะนะ ราคาย่อมเยานะ
จ้า
วันนี้ฝนจะมาก็ไม่มาดีใจด้วยนะ
ไม่ตก
อืม
ค่ะวันนี้ไม่ตก
โอเคบรรยากาศชิลๆนะฮะ
ร้อยกลับบ้านก่อนนะจ๊ะค่อยตกนะจ๊ะ
นี่ผมเดินไปไหนไม่ได้นะเพราะอยู่ใกล้ๆกับร้านนะเดินเดินเดินนะก็มาได้แล้ว บ้านเราก็
ดูก่อนได้นะคะยาถุงห้าบาทเองจ้าถุงเท้าคู่ละสิบบาททุกแบบเลยค่ะ
ชุมชนเข้มแข็งนะ อืม บังรอนไปไหนแล้ว เอฟ ซี บอกให้บังรอน
ลอลลี่เอ่อลอลลี่ไปเดินค่ะ
ลอลลี่ไปเดินนะครับลอลลี่
จ้าไปช้อปปิ้งค่ะเดี๋ยวก็มาจ้า
โอเคลอลลี่นะ รองเท้าคล้ายๆกับของลาลิซ่านะประมาณสักประมาณประมาณเท่าไหร่รองเท้าเขา
เอ่ออะไรนะคะ
ประมาณรองเท้าของอ่าบางรอน
อุ้ยบอกไม่ได้ค่ะ
สองหมื่นกว่าไหมแล้วสามหมื่น
บอกไม่ได้ค่ะ
บอกไม่ได้นะ
หลายคู่เกิน
หลายคู่เกินนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไอ้ถนนคนเดินนะมาได้นะคือว่าอะไรก็สามารถจะมา
ก่อนได้นะคะยามุกเพื่อม้าบาทเองจ้าถุงเท้าคู่ละสิบบาทกันเลยนะคะ
หากินหาทานหาใช้กันได้นะ
แม่เด็กแม่ผู้ใหญ่ดูก่อนได้นะจ๊ะ
ขอบคุณนะครับ
ดูก่อนได้เลยค่ะ ถุงเท้าสิบบาททุกแบบกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือแฟชั่นนะจ๊ะ
หยุดยังไงอ่ะเนี่ยไม่เคยไลฟ์สดนานแล้ว
ยางมุกเพื่อม้าบาทเลยจ้าถุงเท้าคู่ละสิบบาททุกแบบกันเลยค่ะดูก่อนได้นะจ๊ะ
นี่ฮะก็ยังมีอยู่นะครับนี่ก็ ขั้นต่ำยี่สิบยี่ห้าสามสิบนะครับแล้วก็เพิ่มท็อปปิ้งเป็นนะไอแปดบาทนะเอาอะไรนะลูกอันไหนรถเนี่ยเหรอ อันนี้เหรอยี่สิบห้าบาทอันนี้ก็ยี่สิบห้าบาทอันนี้ก็ยี่สิบห้าบาท อันนี้ก็สิบบาทอันนี้ก็ยี่สิบห้าบาทเหมือนกันป้องแป้งป้องแป้งนะครับ ไม่เป็นไรอ่า เพราะวันนี้มีกาแฟกินฟรีด้วยนะที่ฝั่งนู้นนะครับวันนี้พี่ไม่มากำลังมาทางนี้หรือเปล่านะ นี่ เอาอะไรเลือกได้เลยจ้า ขนมพัฒนาเด็กๆเลยนะครับ
ก่อนได้นะคะยามุกโกม้าบาทเลยจ้าถุงเท้าคู่ละสิบบาทกันเลยนะคะ
เอาอะไรลูกสั่งได้เลยนะโอ้ยมีไดโนเสาร์ด้วยเหรออะไรนะ โปเกมอนเหรอ
ไม่เลยน้องได้
นี่ฮะเยอะแยะนะ ก็ เอฟ ซี อยู่ที่ไหนบอกด้วยนะฮะอยู่จังหวัดไหนเชียงใหม่เชียงรายเอ่อกรุงเทพนะคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สินค้าสำหรับพัฒนาเด็กๆนะครับ